คนแรกของแมนยูไนเต็ดครับมาคัสแรดฟอร์ด เจอกับเคปาอาริสัมบาลากาครับ แรดฟอร์ดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เฉียบขาดครับมั่นใจมากครับแรดฟอร์ดลูกนี้ เอาละครับคนแรกของทางฝั่งเชลซีครับ เอนโซเฟอร์นันเดสเจอกับดาวิดเดเคอา เอนโซยิงนิ่มๆครับ ไปคนละทางครับเดเคอา ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เจดอนซานโช เจอกับเกปาอาริสัมบาลากาครับซานโช ยิงลูกนี้ไปคนละทางครับอ่ะ ไม่พลาดครับขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง คนที่สองของเชลซีครับคายฮาเวส ฮาแวร์ตยิงลูกนี้โอ้โห ชนเสาครับฮาแวร์ตพลาดจุดโทษครับ คนที่สามของแมนยูไนเต็ดครับวาเวคฮอส เวคฮอสยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห ไม่ยอมครับเกปา คนที่สามของเชลซีครับเข้าเพื่อตีเสมอครับ เจ้าเฟลิก ขาหยับมาแล้วนิ่มๆครับอ่า ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ คริสเตียนเอริกเซน เข้าเพื่อขึ้นนำครับจังหวะนี้โอ้โหหลอกหน้าเท้าได้สวยเลยครับ ขึ้นนำเป็น สามสอง ครับแมนยูไนเต็ด คนที่สี่ของเชลซีครับเมสันเมา เมาขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ สามประตูต่อสามครับ เอาล่ะครับคนต่อไปเป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับคนที่ห้าครับ manchester united ครับบรูโน่ฟาร์นัน เข้าเพื่อกดดันก่อนแล้วครับบรูโน่ โยกไปซ้ายแล้วยิงโอ้โห เฉียบขาดครับบรูโน่ เอาล่ะครับเอาล่ะครับคนต่อไปของเชลซี ไม่เข้าแพ้นะครับ เป็นทางด้านของริชเจมส์ครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ อยู่ที่ดาวิดเดเกอาแล้วครับจังหวะนี้ริชเจมส์ก้มหน้าแล้วยิงโอ้โห ซัดเข้าไปตรงกลางครับริชเจมส์ เสมอกันสี่ประตูต่อสี่ครับ คนที่หกครับแมนยูไนเต็ด เป็นทางด้านของคาเซมิโร่เลยครับ ไม่พลาดครับออกนำเป็น ห้าสี่ ครับ คนต่อไปของเชลซีครับไม่เข้าแพ้นะครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับฮาคิมซีเยก ซีเยกยิงโอ้โห ปาเนงก้าเลยครับมา โอ้ใจถึงครับคนนี้ชิปเข้าไปตรงกลางเลยครับ ลูกชอ ขยับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเข้ามือครับเกบ้า โอ้แบบนี้คนต่อไปของเชลซีครับเข้าเพื่อปิดเกม เป็นทางนั้นของมิคาโรมูดิกลาครับโอ้โห เดเคอาไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ เอาล่ะครับเดินทางมาถึงคนที่แปดครับ เดียโก้ดาโลครับ เข้าเพื่อขึ้นนำครับดาโลยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ หกประตูต่อห้า คนต่อไปของเชลซีครับเบนชีเวล เข้าเพื่อสู้ต่อครับชีเวล ไม่พลาดเหมือนกันครับตีเสมอเป็นหกประตูต่อหกครับ ลินเดเลฟยิงลูกนี้โอ้โห เต็มข้อครับลินเดเลฟเสียบคานเข้าไป เบอร์โนบาเดชิวครับ เข้าเพื่อตีเสมอครับเบอร์โนบาเดชิวไม่พลาดเหมือนกันครับมา โอ้ซัดเสียบคานเหมือนกันเลยครับจังหวะนี้ เอาล่ะครับเอาล่ะครับเดินทางมาถึงคนที่สิบแล้วครับ แมนยูไนเต็ดครับลาฟาเอลวารัน วารานเจอกับเกปาเลซัมบาลากาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหได้แค่มองแล้วครับเกปา แล้วคนต่อไปของเชลซีครับ ไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับเป็นจอมเก๋าอย่างทางฝั่งของเตียโกซินวาดแล้วเดกอาปัดได้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษทางฝั่งของเชลซีไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้